ไปดูจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยที่จังหวัดจันทบุรีกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสนามที่สองแล้วที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับสำหรับการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพล และจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอโป่งน้ำร้อน เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยพลเอกเดชาเดชาเหมกระศรีเข้าร่วมในพิธีนะครับ สำหรับ <coughs> การแข่งขันประเภทถนนรุ่นประชาชนหญิง แปดสิบสอง กิโลเมตรครับ โอ้นักปั่นทีมชาติก็คว้าสามอันดับแรกตามความคาดหมาย แชมป์เป็นพันโทหญิงจันเพ็งนนทสิน ดีกรีทีมชาติวัย สี่สิบเอ็ด ปีจากทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สอง ชั่วโมง สิบแปด นาทีกับอีก ห้าสิบห้า วินาที ที่ สอง และ สาม เวลาเท่ากันเป๊ะเลย สอง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที สามสิบเจ็ด วินาที ที่สองเนี่ยเป็นรุ่งนภากุศลจากทีมคิทเช่นควีน ที่ สาม เป็นสิบเอกหญิงสุภักษรนันตนะ จากทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ ส่วนในรุ่นประชาชนชาย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ แชมป์เป็นอัทสรพันธ์สะอาดจากทีมรู้ใจอินชัวรันซ์ ที่ สอง เป็นจ่าสิบเอกณัฐพลจำชาติจากทีมปั๊มไบค์สเปเชียลไลซ์ลิควิโมลี่ฮอปปินลพบุรี ที่ สาม เป็นภูริเดชอินทผิวจากทีมรู้ใจอินชัวรันซ์ ทั้ง สาม คนไม่น่าเชื่อเวลาเท่ากันเป๊ะ สอง ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที สามสิบสี่ วินาทีครับสำหรับสนามต่อไปสนามที่ สาม จะชิงชัยกันวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ นักกีฬาท่านไหนสนใจสามารถสมัครแข่งขันได้ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไซคลิ่ง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก่อนเวลาเที่ยงตรงครับ